คืนนี้แกก็หลับสบายไปเฉยๆ ประมาณสักตีหนึ่งครึ่งอะค่ะ เพราะว่าตอนแรกแม่ดูตอนประมาณยังไม่ตีหนึ่งแกก็ยังหายใจอยู่ เพราะปกติจะมีคนดูแลอยู่ ก็เดินไปดูแกก็ยังหายใจอยู่ปกติ พอประมาณสักตีหนึ่งครึ่งอะ น้องที่เขาดูแลน่ะเขาบอกถ้าจะไม่ค่อยดีแล้ว ให้มันให้แม่ไปดูหน่อย ก็เลยไปดูขาก็ยังแบบ ก็เลยบอกว่า ให้หลับสบายไปนะไม่ต้องห่วงลูกเต้าลูกเต้าไม่ต้องห่วงนะ เหนื่อยมาเยอะแล้วหลับให้สบาย ก็บอกเขาว่าไม่ต้องห่วงอะไร
ช่วงนี้แกมีอาการป่วยอะไรบ้างไหมคะ
คือจริงๆก็ส่วนมากจะเป็นที่แกเป็นมาหลายปีก็คืออัลไซเมอร์ ถ้าอายุเยอะแล้วค่ะชราแล้วอ่ะก็คือมันก็ว่า พออยู่แล้วก็เริ่มไม่ค่อยทานข้าว ทานข้าวน้อยลงน้อยลงอะไรเงี้ยเพราะหมอเขาบอกแล้วว่าอัลไซเมอร์เนี่ย แต่ว่าตาจักรมันจะเป็นอย่างนี้ คือเป็นแล้วเดี๋ยวจะทานข้าวไม่ได้เพราะถ้านานไปก็จะติดเตียง แล้วก็ต้องให้สายยางไปอะไรเงี้ยแต่ก็แม่ก็โชคดีอะป๋าไม่ถึงขนาดต้องไปใส่ยาสายยาง ซึ่งเราก็ทนไม่ได้เหมือนกันนะก็ดูแลเต็มที่ ให้แกไปสบายอย่างนี้ดีกว่า ค่ะ
แต่ก่อนก่อนหน้าที่ที่คุณเนี่ยแบบเมื่อวานอะก็คือยังใช้ชีวิตปกติได้อยู่
มาประมาณสักร่วมอาทิตย์เนี่ยตอนหลังไม่ค่อยเดิน พักก่อนนี่ยังมีเดินเดินได้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ พอตอนหลังนี่ก็จะแบบ ต้องพยุง พอเสร็จแล้วก่อนเสียไม่กี่วันนี่ต้องใช้รถเข็นเนี่ย รถเข็นออกมาทานข้าวมาอะไรเงี้ยจะเริ่มไม่เดินแล้ว เพราะเดินไม่ไหวไงเพราะทานข้าวน้อยก็หมดแรงเอา ใช่ค่ะ
แกไม่อยากกินหรือยังไง
แต่ ใช่ หมอมียากระตุ้นอาหารให้ก็แป๊บเดียว มันไม่เหมือนธรรมชาติที่เขาอยากกินอ่ะ นิดหน่อย น้อยมากเลยก็พยายามเอาอะไรบำรุงแกเนี่ยให้ดีที่สุดแต่เวลาเวลาพูดกับแกก็ยังรู้เรื่อง รู้เรื่องจะตอบสนองตลอด อย่างเมื่อเช้าเรียกก็ยังตอบสนองนะ แกส่ายหัว ปวดเจ็บปวดท้องไหม ไม่อะไรเงี้ยแกจะยังตอบสนอง
ยังยังสื่อสารอะไร
ได้ได้ได้ บางทีก็แย่ คือน้องสองคนเนี่ยเขาดูแล แม่ก็จะคอยบอกว่าแหมมีความสุขเหลือเกินนะ มีสาวๆคอยป้อนข้าวคอยอะไรอย่างเงี้ย ที่เวลาหนุ่มๆอ่ะถ้าอย่างงี้คงไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันนะ ที่อย่างเงี้ยพอแก่แล้ว ให้สาวๆมาป้อนอะไรแต่ก็ยังค้อนยังอะไรอยู่เลย ตอบสนองรู้เรื่องตลอด
อย่างโรคอัลไซเมอร์นี่เขาเขาถึงขั้นแบบจำอะไรไม่ได้แล้วบ้างคะก่อน
เป็นบางเวลา
ค่ะ
บางเวลาแกก็จำได้ บางเวลาก็จำไม่ได้ อย่างสมัยก่อนที่น้องก็เคยเห็นข่าวแล้ว ที่ชอบหนีไปเที่ยวอ่ะนั่นแหละ คือบางอารมณ์ก็ดีบางอารมณ์ก็แบบหงุดหงิดฉันก็จะไปแล้ว พอไปแล้วเดี๋ยวก็กลับ ไม่เคยไปไหนนาน แค่สองสามวันเนี่ยแล้วก็กลับบ้าน ไม่ไปไหนหรอกติดบ้าน
แต่นี่คือแกไม่ได้ แอบหนีไปไหนมานานแล้ว
หกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วไม่ไปไหนเลย เดินอยู่แต่ในบ้านหน้าประตูยังไม่ออกไปเลย ก็เริ่มแบบเบื่อแล้วไง เขาเขาเขาจะบอกเลยว่า เหนื่อย ไม่ไปชวนไปไหนก็บอกเหนื่อยไม่ไปอะไรเงี้ย
ไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรเลยใช่ไหมคะว่า แกจะแบบจะไป
ก่อนก่อนเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่มีเลยไม่มีเลยยังไม่เช้าพอเข้าไปนะคะเขาบอกแกว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วถ้าเหนื่อยก็พักเลยหลับไปเลยแล้วแกก็นอนหลับเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนท่าที่เห็นเนี่ย หลับไปเลยไม่ปวดไม่อะไรไม่ไม่ ไม่ทรมานไม่อะไรเลย ก็บุญอย่างหนึ่งว่าเราไม่ต้องหนักใจเห็นแล้วมันทนไม่ได้นะถ้ามันเขาปวดอะ
แกได้พูดอะไรก่อนเข้านอนไหมคะ
ไม่นั่นเลย ไม่มีอะไรเลยเฉยๆก็คงแบบเหนื่อยนะเหมือนอายุเยอะแล้วอะ แบบโรคชราว่างั้นเนี่ย
แต่ถือว่าในในมุมของคนที่หลับก็คือหลับสบาย
สบายสบายก็คิดว่าอย่างเงี้ยนะคือเราไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าเขาไปเข้าไปโรงพยาบาลไปเจาะคอไปนู่นไปนี่ให้สายยางอะไรเงี้ย คือเข้าไปสบายอ่ะ
แต่ในฐานะคนที่อยู่ก็คือตกใจรับไม่ได้
ใช่ ก็ใจคิดว่าไม่น่าจะเร็วขนาดนี้ ยังคิดว่าอยู่สักปีหนึ่งหรืออะไรเงี้ย
พ่อเด่นได้สั่งอะไรไว้ไหมก่อนสิ้น
ไม่ได้สั่งอะไรเลยแต่เขาไปเป็น ไว้ดูแลโรงงานเท่านั้นแหละ เขาจะห่วงโรงงาน โรงงานดินไม่ลองไม่รู้อะค่ะ แกจะห่วง แต่ ก่อนจะเสียนะเวลาแกอาบน้ำเช็ดตัวเนี่ยแกจะร้องเพลงไม่ลองไม่รู้อยู่เลยนะ ยังร้องอยู่เลย ยังร้อง
ยังเป็นเพลงประจำตัวอยู่
อ่าก็ยังอารมณ์ศิลปินยังมีอยู่ จะร้องเพลง สบายๆกันน่ะ แต่
พูดถึงคู่ชีวิตคนนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
การการได้ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน
คู่ชีวิตของแม่ที่ใช้ชีวิตด้วยกันมา
ก็ ประมาณสักห้าสิบปีแล้วนะเนี่ย ก็แกก็เป็นคนรักครอบครัวดีนะถึงแม้ว่าบางทีอย่างว่าผู้ชายนะจะมีนอกลู่นอกทางไปแต่แกเป็นคนรักครอบครัวรักครอบครัวมากไปไหนก็ตาม ไม่เกินสามวันหรอกเดี๋ยวมาแล้วหน้าบ้าน ขอโทษนะไม่ทำอีกแล้ว แต่เดี๋ยวก็ไปอีกแล้ว
ก็คือก็คือแม่ต้องให้อภัยกับผู้ชายคนนี้ตลอด
ก็ชินแล้วอ่ะ บางคนก็ไม่เข้าใจนะว่าเราอยู่กับคนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยต้องดูแลไง เราไปขัดใจก็ไม่ได้เขาอยากจะไปเขาก็ไปเดี๋ยวเขาก็มาไม่เกินสามวันคือรู้ใจแล้วไงแต่เดี๋ยวเขามายืนหน้าประตูเอง เขาก็พอมาถึงขอโทษนะจะไม่ทำอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาไปเลย ถ้าเขาอยากจะเที่ยวไหนเดี๋ยวเขาไปเอง
คือต้องใช้ความเข้าใจ
ที่ผ่านมาที่
ต้องเข้าใจแต่บางคนไม่เข้าใจก็นึกว่าลูกเมียไม่ดูแล ไม่ใช่ คือเราไม่รู้จะไปตามยังไงไงเหนื่อยแล้วไปไหนเราจะไปรับเขาไม่ถูกแล้วเราอายุเยอะแล้วอะ ใช่ไหม คนอายุรุ่นนี้ต้องไปดูคนอัลไซเมอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องเข้าใจเลย
แม่เอาพลังจากไหนมาเพื่อจะดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ครับ
ก็คืออยากให้เขาอยู่ให้ดูดูแลอยู่ด้วยกันมาเราก็ต้องดูแลเขาใช่ไหม ดูแลเขาดีที่สุดอะ หมอเขาเลยบอกว่าจะอยากไปกินอะไรจะทำอะไรปล่อยแกไปเลยปล่อยแกไปอย่าไปนั่นแล้วเดี๋ยวแกก็นั่นเองมีความสุขแล้วแกก็ปล่อยเขา คืออย่าไปอย่าไปอย่าไปฝืนเขาอะ ฝืนแล้วเดี๋ยวอารมณ์ไง อารมณ์ขึ้นมาก็ยุ่ง
ก็เรียกว่าแม่ก็คือตามใจทุกอย่าง
ตามใจ ก็อยากจะไปไหนไปเชียงใหม่ไปล่องขึ้นเหนือล่องใต้ก็ไป เดี๋ยวก็มา ทีนี้บางคนไม่เข้าใจไปเจอแกก็นึกว่าทำไมไม่ดูแลปล่อยไปอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ ไปก็ทะเลาะกันอ่ะ
อย่างนี้มันกระทบจิตใจไหมครับเพราะข่าวว่าคนบอกว่าเราครอบครัวไม่ดูแลมัน
ใช่ใช่ เออนั่นแหละคือถ้าคนไม่เจอเหตุการณ์กับตัวเองเนี่ยจะไม่รู้หรอกว่าคนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นยังไงไม่ใช่ดูแลได้ง่ายๆนะ ดูแลลำบาก
อย่างเมื่อเมื่อเช้านี้ก็คือพอเจอหลับไปแล้วค่ะบอกบอกอะไร
ก็บอกว่าเหนื่อยมาแล้วให้หลับไปสบายไปดีๆไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ลูกเมียไม่ได้ลำบากเลย ให้ไปสบายๆเหนื่อยมาเยอะแล้ว อ่า
ก็คือห่วงอย่างเดียวก็คือห่วงโรงงาน
อ่าแกก็บอกว่าเข้าไปดูโรงงานบ่อยๆนะอะไรเงี้ย เพราะช่วงหลังแกจะไปไม่ไหวแล้วไง แต่นี่แม่ก็จะไปทุกอาทิตย์แหละไปดูเองทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
มีอะไรที่ยังไม่ได้บอกบ้างไหมคะแม่
หมายถึง
มีอะไรที่แบบเราอยากบอกแต่ก็ยังไม่ได้บอก
เป็นครั้ง ก็อยากบอกเป็นครั้งสุดท้ายอะครับ
อ๋อไม่ดีเลยถ้าจะบอกว่าให้เขาไปสบายไม่ต้องห่วงอะไรเท่านั้นแหละ เพราะเราก็ ลูกเต้าก็ไม่มีใครลำบากแล้ว อ่า
ไม่มีอะไรติดค้าง
ไม่มีอะค่ะไม่มี
หลังจากนี้ไปก็คืออัฐิจะไปไว้ไหนบ้าง
ก็ก็ดูก่อนก็จะต้องไปลอยอังคารจ้ะ คงต้องไปลอยอะค่ะ
มีที่มีที่อยากจะเอาไปลอยไหมคะ
ก็ก็เดี๋ยวก็ลองคุยน้องๆเขาปรึกษากันหลายๆที่ ถ้าพอดีน้องน้องอะไร พี่รันน่ะ คุณจรันเนี่ยเขาจะบวชให้พอดีก็จะบวชให้วันนั่นน่ะวันเสาร์อ่ะ ก็จะ พี่รันน่ะ
แม่รู้สึกไงครับเพื่อนพี่พี่น้องในวงการตลกคือก็ยังรักแล้วก็ยัง
พร้อมใจกันมา
มาช่วยเหลือ
อ่าถั่วแระนี่ก็จะส่งส่งอาหารข้าวปลาอาหารมาให้แม่เขาให้พ่อเขาประจำ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ก็จะให้พ่อเขาประจำ มาที่บ้านนะทั้งผัวทั้งเมียจะมาส่งให้เขารู้ว่าชอบกินอ่ะ แล้วบางทีก็มาเขาก็ต้องไปหยอกล้อไปอะไรเขา บางทีก็จำได้มั่งจำไม่ได้คือรู้ว่าเป็นถั่วแระแต่บางทีนึกชื่อไม่ออก นึกชื่อไม่ออก
ก็แสดงบางส่วนของสมองก็ยังจำเรื่องราวในอดีตได้
ได้ได้ได้ บางทีพวกนี้ไปชวนเล่นตลกเขาก็เล่นได้เขายังเล่นแต่เล่นเสร็จไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว เล่นไม่ไหวแล้ว นะ
เรียกว่ายังมีจิตวิญญาณความเป็นตลก
ใช่ใช่เขารักมาก เรื่องเรื่องอยู่ในวง เลือดศิลปินยังมีเยอะ
อย่างช่วงที่เขาป่วยเขามีแอบพูดไหมคะว่าอยากกลับไปเล่นตลก
เขาเจอถั่วแระเขายังบอกเลย เมื่อไหร่จะเอากูไปเล่นสักที
อืม
เขาจะบอกเมื่อไหร่จะเอากูไปเล่นด้วยสักที เห็นอยากเล่นน่ะ เขา คือเขาเขาไม่ไหวแล้วแหละแต่ความอยากยังมีอยู่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ